PD ที่ปลดนะฮะมีทั้งหมด 4 จังหวัด
น้อง อุ้ยสี่เลยเหรอพี่
เมื่อคืนนี่หนึ่งจังหวัดนะครับ
เดี๋ยวจัดให้หมดแล้วผ่านการพิพากษาเสร็จแล้ว
โอ้
นะฮะเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมี4 จังหวัดนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่วัดถึงสี่จังหวัด
ก็ไม่มาส่งเสียเลยอะครับไม่มาส่งเสียผู้เข้าประกวดเลย หาอะไรเขาไม่เจอสักอย่างหนึ่งอะครับก็ไม่รู้จะทำยังไง นะฮะก็จำเป็นอย่างยิ่งเลย นะฮะก็ตอนนี้มีหนองคาย
หนองคายค่ะ
เดี๋ยวหาก่อนนะฮะไม่รู้อยู่ตรงไหน มีหนองคายมีหนองคาย ได้แล้วรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่ พี่วัดหานี่ พี่ดีอยู่
พี่ดีแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษรอได้นะรอได้นะอย่าว่ากันนะ รอได้นะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว
หนองคายอะไรอีกแม่
หนองคาย มาแล้วมาแล้ว
กบพีดี อ๋อลืม
มีหนองที่เราจะปลดนะครับมีหนองคายมีชัยภูมิ
โอเค ชัยภูมิ
นครนายก
นครนายก
และอ่างทอง
โอ้
4 จังหวัด
สี่จังหวัดนี้ก็คือตัดสิทธิ์พีดีไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับแกรนด์อีกต่อไป
ก็คือเลิกคบค้าสมาคมกัน
ค่ะ
นะฮะ
มันเกิดจากอะไรนะครับพี่ย้ำอีกที
ก็ข้อหาคือ1ไม่สามารถติดต่อและประสานงานได้ขณะนี้
ค่ะ
ทำอะไรก็ติดต่อไม่ได้เลยยากมากบางคนอ่านข้อความแต่ไม่ทำอะไร
ค่ะ อืมอืม
อย่างที่สองไม่ดูแลตัวแทนเลย
อืม
และไม่รู้ว่าตัวแทนทำอะไรบ้างและไม่ได้จัดหาอะไรให้เลย
อืม ค่ะ
ข้อที่4ข้อที่3 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่และทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ไม่เคยโพสต์ไม่เคยชม
สามค่ะ อ๋อ
ไม่เคยทำงาน artwork ไม่เคยทำอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือน้องๆก็ยังไม่ได้รับทรัพย์อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่ง
ในค่าตอบแทนก็ยังไม่มีเลยใช่ไหมครับ
นะครับ เรื่ องอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเร่งตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งบางคนก็ได้แล้วแต่ไม่ครบ
น้องๆดูแลตัวเองเลยใช่ไหมครับ
แล้วน้อง
ส่วนมากที่ผมพูดมานี่คือน้องดูแลตัวเองเป็นหลัก
โอ้
4 จังหวัดเนี้ย bye bye นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะประกาศให้เป็นทางการนะครับใครอยากได้ปีหน้าก็ว่างอยู่นะครับ
โอ้
ๆก็คือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเลยเหรอคะพี่ณวัฒน์
ขายเลย
ก็คิดว่าตลอดชีวิตดีกว่าไหมครับเพราะว่าเราเองเราก็เห็นว่าอะไรแบบนี้เราไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะว่าได้ลิขสิทธิ์เราแล้วก็เอาไปทำงานเสร็จแล้วได้เงินนิดๆหน่อยๆแล้วก็หายตัวไปเลย นะว่าตอนประกวดเขาก็อาจจะได้เงินสักแสนสองแสนแล้วก็หายไปเลย จัดเสร็จแล้วหายเลยครับ
แล้วน้องๆทั้งสี่คนมาขอความช่วยเหลือจากทางกองนะคะพอแบบไม่มีใคร
ก็ตอนนี้เราแต่งหน้าทำผมเราบอกน้องทุกคนแล้วว่าไม่ต้องไปจ้าง
support
ค่ะ
ช่างเราดีทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมาใช้ของเราได้หมด นะเสื้อผ้าไม่พอให้บอกทีมเราเพราะเรามีแต่ว่าน้องมีเสื้อผ้ามีอะไรครับแต่น้องก็มีช่างบางคนก็ติดช่างก็ไม่ไว้ใจพี่แขก
ค่ะ เอา
นะครับ
อ่ะ
<laughs> ก็ช่วยเต็มที่ครับขอบคุณนะครับ
โอ โอเคครับพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ